นี่คือหนึ่งในกลองชุดไฟฟ้าที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในบรรดากลองชุดไฟฟ้าตัวท็อปอีกหลายๆรุ่นเริ่มตั้งแต่กลองหนังมุ้งทุกใบและแฉที่ตีได้ครบทั้งสามโซนมี dynamic และให้เสียงที่สมจริงชนิดที่ว่าใกล้เคียงหรือทำได้ดีกว่ากลองชุดปกติในอีกหลายๆรุ่นเป็นอย่างมาก พร้อมชุดเสียงกลองที่มีให้ปรับแต่งถึง หนึ่งพันสามร้อย เสียงและโมดูลที่มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันต่างๆที่ครบครันช่วยให้ตั้งค่าได้ง่ายไม่สับสน นอกจากนี้ยังพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกด้วยฟังก์ชันผสมเสียงกลองซึ่งทำให้คุณสามารถตั้งค่าหน้ากลองของคุณให้ออกมาสองเสียงโดยการตีเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นกลองไฟฟ้าประเภท drum pad ที่ใครๆก็อยากได้มาครอบครองโดยเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ที่ออกแบบส่วนต่างๆของกลองได้อย่างลงตัวเริ่มต้นที่แป้นขนาดเล็กและยกสูงกว่าแป้นกลองขนาดใหญ่อื่นๆเพื่อมีไว้สำหรับตั้งค่าให้เป็นแฉหรือ ride โดยเฉพาะและใต้แป้นกลองทุกใบยังมีไฟเลดสุดล้ำที่ปรับสีได้ตามใจชอบ ช่วยสร้างบรรยากาศในระหว่างการตีกลองได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีชุดเสียงตัวอย่างให้ปรับใช้ถึง แปดพัน เสียงที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการตัดแต่งเสียงได้ตามต้องการภายในบริเวณโมดูลได้ครบเสร็จสรรพโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เลยครับ ถือว่าเป็นกลองไฟฟ้าระดับมืออาชีพรุ่งรองท็อปของซีรีส์ ดี ที เอ็กซ์ ที่นำไปเล่นคอนเสิร์ตหรืองานแสดงสดได้อย่างดีเยี่ยมเพราะหน้ากลองเป็นหนังมุ้งทุกใบแม้กระทั่งแป้นเบสดรัมทำให้ได้ dynamic ในการลงน้ำหนักที่สมจริงบนกลองทุกชิ้นรวมถึงสัมผัสที่เหมือนกลองชุดแบบปกติอย่างเต็มที่ เนื่องจากทั้ง snare tom และแฉที่ตีได้ถึงสามโซน นอกจากนี้ยังมีชุดตัวอย่างเสียงกลองให้ปรับแต่งถึงห้าร้อยเสียงตอบโจทย์ทุกสไตล์การตีและเล่นได้ทุกแนวเพลงสบายหายห่วงครับ นี่คืออีกหนึ่งกลองชุดไฟฟ้าระดับมืออาชีพในราคาที่จับต้องได้ที่ใครก็ต่างหมายปองเนื่องจากให้จำนวนชิ้นกลองมาครบครันตามมาตรฐานถึงเก้าใบและกลองหลักที่เป็นหนังมุ้งทุกใบมี dynamic เสียงดังเบาตามน้ำหนักของไม้กลองที่ลงและยังสมจริงมากขึ้นด้วย snare tom และแฉที่ตีได้ถึงสองโซนส่วน ride ตีได้ถึงสามโซนและยังรองรับการใช้งานกระเดื่องคู่ นอกจากนี้ยังปรับแต่งได้ง่ายด้วยโมดูลที่มีปุ่มหมุนปรับเอฟเฟกต์แยกแต่ละปุ่มเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากใช้เล่นดนตรีสดได้จริงครับ ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะตีได้อย่างสมจริงมากยิ่งขึ้นเพราะกลองหลักทุกชิ้นเป็นหนังมุ้งช่วยให้ปรับความตึงและหย่อนของหน้ากลองได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังปรับแต่งเอฟเฟกต์และโทนเสียงของหน้ากลองแต่ละใบได้ง่ายด้วยปุ่มหมุนปรับการตั้งค่าต่างๆที่หลากหลายและยังพิเศษด้วยช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี Drive ที่มีไว้เพื่อไฟล์นำเข้าเสียงหรือเพลงจากภายนอกเพื่อสร้างการฝึกซ้อมหรือการตีกลองของคุณเพลิดเพลินได้มากยิ่งขึ้นครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นก่อนหน้านี้สำหรับกลองในซีรีส์ ดี ที เอ็กซ์ ที่คราวนี้เพิ่มเติม snare หนังมุ้งเข้ามาพร้อมกับแป้นกลองทุกชิ้นที่สามารถตีได้ถึงสามโซนราวกับตีกลองชุดแบบปกติแม้จะเป็นแป้นยางก็ตาม นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน metronome ที่ใช้งานร่วมกับฟังก์ชันฝึกซ้อมได้ซึ่งโมดูลมีความพิเศษที่การจัดเรียงปุ่มที่ช่วยให้เข้าใจได้ง่ายไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับมือใหม่และยังแต่งเสียงกลองแบบแยกใบได้พร้อมชุดกลองที่มีมาให้ถึงห้าสิบชุดเลยทีเดียวครับ ถือได้ว่าเป็นกลองชุดไฟฟ้าในระดับมาตรฐานเหมือนกลองชุดปกติ เนื่องจากมีจำนวนแป้นกลองให้มาครบครันถึงเก้าชิ้นโดยทำการเพิ่มไรเข้ามานั่นเองและยังพิเศษด้วย snare หนังมุ้งที่สามารถตีได้ถึงสามโซนและแฉสองโซนด้วยกันทำให้สร้างความรู้สึกของการตีกลองได้อย่างสมจริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีชุดเสียงกลองให้ปรับแต่งถึง ยี่สิบห้า ชุดและปรับชุดเสียงพร้อมกับเอฟเฟกต์และโทนต่างๆแยกใบได้และพิเศษด้วยช่องใส่ เอส ดี card เพื่อนำเข้าไฟล์ดนตรีจากภายนอกได้อีกด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นรุ่นประหยัดสำหรับกลองไฟฟ้าซีรีส์ ดี ที เอ็กซ์ ที่คุ้มค่าตัวเป็นอย่างมาก แม้ว่าแป้นกลองทุกใบจะเป็นยางแต่ก็ทดแทนด้วยฟังก์ชันพิเศษต่างๆที่หาไม่ได้จากกลองรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน ดี ที เอ็กซ์ สี่ร้อยสอง Touch เพื่อปรับแต่งเสียงกลองและตั้งโปรแกรมฝึกซ้อมหรือแอปพลิเคชัน Recon Share สำหรับการบันทึกเสียงกลองที่คุณได้ตีไปและแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ snare สามโซนที่แม้จะเป็นแป้นยางแต่ช่วยให้ตีได้อย่างสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่คือกลองชุดไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกหัด หรือแม้แต่มือกลองระดับอาชีพหลายๆคนก็เลือกที่จะใช้กลองชุดไฟฟ้ารุ่นนี้ในการฝึกซ้อมที่บ้านด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากมีขนาดที่เล็กมีราคาเข้าถึงได้ง่ายและยังมาพร้อมกับ snare หนังมุ้งที่ให้สัมผัสที่คล้าย snare จริง พร้อมแป้นกลองอื่นๆรวมถึงแปดชิ้นซึ่งถือได้ว่าเพียงพอแล้วสำหรับการฝึกหัดหรือฝึกซ้อม นอกจากนี้ยังมีสไตล์กลองของแต่ละแนวดนตรีให้เลือกถึงสิบสองแนวเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะให้ความรู้สึกได้ไม่เท่ากับกลองแบบปกติหรือกลองไฟฟ้าที่มีราคาสูงแต่ก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลองสัมผัสถึงลักษณะการทำงานและรูปแบบเสียงของกลองไฟฟ้าเบื้องต้นว่ามีการทำงานอย่างไรโดยมีจำนวนแป้นกลองถึงเก้าชิ้นพร้อมกับ sustain pedal อีกสองชิ้นที่ตั้งค่าให้เป็นกระเดื่องได้โดยมีสไตล์กลองของแนวดนตรีให้เลือกถึงสามแนวเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อได้ง่ายไม่ยุ่งยากเพียงแค่เสียบสายไมโคร ยู เอส บี เข้ากับหม้อแปลงจ่ายไฟและเชื่อมต่อหูฟังมอนิเตอร์หรือแอมป์ก็สามารถทำงานได้ทันทีครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด